สบายดีท่านสบายดีขอาพเจ้าต้งชัยพิซาเผ็ดเมืองลาาเป็นซีอีโอของพีเ2ลสองศูนย์สองศูนย์จำกัดทุกท่านวันนี้มาพบกันเนาะเซนเกาเซนเคยกับเหลืองเล่าดีๆวิธีเกินเหตุธุรกิจเครือข่ายจะได้ให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะมนงานของธุรกิจพีเ2ลสองศูนย์สองศูนย์จำกัด โอเคพอได้เข้ามาแล้วเราย่าลืมทักทายสบายดีกันแล้วกันท่านเนาะแล้วก็อย่าล่มแช่ต่อหครับทีมงานของท่านเนาะกดลิงก์กดแช่ครับทีมงานของท่านอย่ริ่มกดไลค์กระทือไลค์เข้ามาโ้วรวมท่านมีห้ามาพบกันกับสินก่าชิเคยเนาะมีเหล่องลาบมาฝากมีข้อมูลมาฝากทุกขอดีท่ท่านเป็นวิธีขายโดยปรตองขายแปลกปะวิธีขายโดยที่ปรตองขายสําหรับคนที่อยากเป็นนักธุรกิจจะเป็นนักขาขายแต่ว่า บุฮูซิเลื่อมจังไหรนะ่ะเขาสิบิขายโหลดของกรบเบู้องหูซีบอร์ิซีไว้จังซิบอรจ,จังไหร่คอยบ่มมาขายของแต่อยากเป็นนักธุรกิจเออมันจะเป็นจังไหร่มนเมนี้เฮาเสียคุยกันหรือเล่เาของวิธีขายโดยที่บ่ต้องขายเนธุรกิจแหละที่จะได้หายก้าวนหน้าที่จะได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าขั้นเอาบ่มีความหูอุปสรรคมันจะหลายให้เข้าใจตัวน,นี้ อุปสรรคมันจะหลายม่านเพระจนเมื่อกันไหลไปั่นถ้าเขามีความผูกมีแนวทางในการเฮ็ดธุรกิจแนวทางการขับเคลื่อนอุปสรรคมันก็น้อยลงเพราะอุปสรรคหน่อยลุงเขาเฮ็ดงานสะดวกสบายเนาะแล้วก็เงินทอเมันก็ไหลมาเทมาตามระบบแผนธุรกิจมันก็บบริยุงยาดกันทันสำคัญคือเขามีความผูกกันเองเนาะฮัมเบอร์เกอร์บริยุงหยาดกท่านสิบอกให้ฟังเนาะเวลาเขาธุรกิจนี่เฮ็ดจะได้เขาจิตประสบความสำเร็จเนาะเหตุจะได้เขาสิเติบโตยิ่งใหญ่เขาสิสำเร็จเรื่องเติบโตยิ่งใหญ่สัมพัญธ์ในสุดเขาต้องเข้าใจททุก่าน เขาต้องเข้าใจธุรกิจเข้าใจงานเขาหินน่ะเก็เหมือนกับเขาเมื่อนี่น่ะเขาจีจางเขาไปเป็นกรรมกอ่ะอาอิจางเขาไปดำหน้าะิจ่างเขาไปดำหน้าจางพี่เจียวเขาเนาะโซนจ่างเจียวเขาฉะนั้นเขาสิไปครับจ่างเจียวเขาเขาก็ต้องเข้าใจวิธีเจียวเขาไม่บ่าทุกท่านเข้าใจเจียวเขาเกี่ยวเนี่ยเขาใส่เห็ดหยั่งเกี้ยวเนี่ยเกี่ยวจังม่งฮะจังมุ่เนาะเกี้ยวแล้วก็มัดตอกหรือมัดจังไหนแล้วก็เอาเขาลาดนะเขาจะไหนมันตอกเข้าใจเจวกับหน้า มันจังไปเห็ดหน้าได้โบเป็นจักได้เงิ่นเกี่ยวบบเป็นกับไปน้าเขาเขาก็บอหายได้เขาบอหาเผาเหมือนกันธุรกิจเขามันบ่เมื่อยปานานมันบ่ไปแตกแดตากตากล่มบ่ไดไปคือไปเกียวเขาแต่มาไหนเงินดีกว่าขอแต่เขาเขาใจเมื่อนี้เขาต้องเขาใจธุรกิจทุตัดเนาะคือกังเขาเปจะเปรียบเทียบเมื่อกี้แหละบอเถึงไปเกียวเขาช่วงนี้เกียวเขาเนาะเขาจะไปเกี่ยวเขาหับจ่างเขาจะเงินเขาวันหนึ่งสดายวันหนึ่งหาสิพันหกสิพันเจ็ดสิพันแปดสิพันยังกันหล้วแต่แต่ว่าเขาจ่างคนที เป็นมืออาชีพของการเกี่ยวเขาเขาจ้างคนที่เป็นงานจ้างคนที่เกี่ยวเขาเป็นบอมเนจ้างคนกับอยากได้เงินไลเขาอยากได้เงินเลยคอยคอยไปแต่ว่าตัวเองเกี่ยวเขาบ่เป็นบ่จักขัดเกี่ยวเกิดมากเพราะแม่เ่เคยสอนเกี่ยวแต่ว่าอยากหาเงินหน่อยเขาก็บาจ้างเลยทัดมันบอมเป็นพายจ้างกันยังไงมันจ้างค้นป็นฉะนั้นท่าตองเขาใจเกี่ยวกับการเกี่ยวเขาไหยมันจังมันจังสิไปหาเงินนํำเขาได้ไม่บอกเขาสิไปเป็นแบบเง็ดเบียกรรมกรอนไปผสมปูน ไปก่อสร้างไปยกบุใ้ในเขาทุกอย่างงานนั้นเขาเขาก็ต้องได้สืบเทาเมาก่อนว่าเขาเคยเหตุเบียกนี่มาก่อนบอกเออเห็ดเบียกเฮ็ดจังไดอดทนสำได้สูสําได้เขาก็จองหา,ปา,หา,า,าเป่าหาเพราเขาเบิ่งเบียกอีกเเขาขี่ขันําได้หลีนอนเว้นบอกอู่งานบอหะนะมันกลาลปัจจัยต่าอันนั้นเม,มื่อยเป็นไข่กับเต็มบดไข่กับพ่อไข่ โอ้บว่ายหรอก่าัาสัเฮ้าก็ยังพากันไปเหียดทุกท่านแต่ว่าบัตรงานเฮาให้เข้าใจเนาะงานเฮานี่มันเป็นงานอิสระงานตามใจเขาเองฉะนั้นไม่เป็นงานที่ต้องบังคับจะของเฮ็ดในสิ่งที่ควรเหร็ดบังคับจะของทำในสิ่งที่ควรทำในเมื่อนี่นี่เนาะเฮาไม่เ no. ห็ดธุรกริจของเฮ้านี่มันเป็นงานอิสระแบบอยเกเฮ็ดก็เห็ดบ่เห็ดก็เหลี่วดิเอออย่างนอนจะมุกจะเหลแลยวแต่แต่ข่อยแต่ว่ามันเป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งทุกท่านหอนด้วยควบอิสระเกินไป เนเลยเห็ดได้คนแบบขี้ขานเห็ดขี้ขานทำเห็ดเน่โบเห็ดเน่แล้วเจ่าคอยตีคอ,อ,อยขยันกับเห็ดบเห็ดกันแล้วมันก็เลยมีเกิดมีเข้ามางานเดียวกันธุรกิจเดียวกันสินค้าเดียวกันบริษัทเดียวกันแพนธุรกิจเดียวกันแต่มันมีคนที่ประสบความสําเร็จมีคนได้เงินและก็มีคนที่บ่ได้เงินมีคนที่ลมเลวบมแมน้์วัสสยสิสําเร็จทุกคนในฐานมันเป็นอย่างมันบ่เป็นน้ำบริษัท มันบ่เป็นน้ำสินค้าุกท่านมันบร่ได้เป็นนำ้ำแผนธุรกิจมันบร่ได้เป็นน้ำที่มันเป็นน้ำตัวเขาเองนี่ว่าเขามีวิวในในการเหตุธุรกิจสำหใดรเขามีความอดทนมีความเพียรมีความขยันมีความบังคับจะของหายเหตุใน,นงทิ่ครเหตุในสำหใดรไม่บอกฉะนั้นให้จำเลยว,ว่าเขาเท่าอยากได้ดีถ้าในที่เป็นความดีนี่มันต้องได้บังคับจะคของเหตุนะครัเหมือนกับว่าเขาอยากได้ซิคแป็เขา,อาได้จะไปถอดนาท้องซิกแพคเขาก็ต้อง บังคับเจ้าของไปออกกันร่างกายมันบอกเขาจะได้กล้ามใหญ่แข็งแกรงอลังการมันบอกห้าก็ต้องด็ได้บังคับเจ้าของไปยกน้ำนักไปเขายิมไปเข่าหาโค้ดหาคู่เขาอยากคุณงามไม่ยิ่งอยากคุณงามอยากใครนาท่องชนโชนนี่แบนลงจะก,ก็ต้องบังคับเจ้าของอดเขาอดนิ้วอดอาหารบังคับกินดีท็อก กินไปแล้วไปทายเบื่อเหม่เว้เว้นก็ต้องเห็ดก็พอว่าจะห้มันดีจำรถเนี่ยท่าทางได้กระตามที่เห็ดเห็ตัวเองดีขึ้นนี่มันบ่มีอยู่ซื่อๆได้กระได้มันบ่มีบ่มันว่าลงทุนเป็นเงินแด่กระได้มากบ่มันทุกท่านคันลงทุนธุรกิจเนี่ยมีเงินลงทุนปั๊บแล้วก็รวยมันรวยเบิรประเทศทุกท่านเพราะคนยืมเงินธนาคารได้ไพ่ก็ยืมเงินธนาคารได้เอาดินไปจำธนาคารแล้วก็ยืมเงินธนาคารมาแล้วกันลงทุนแล้วก็รวยนะมันก็ะชืรวยเบิร์ตทุกคนท่านเนี มันโบเมนว่ามีเงินไปลงทุนนะเฮาเสียรวยมันโบเมนว่าถึงว่าเจ้าลงแห้งําใด้เจ้าลงความเข้าใจซําใด้ลงความเพี้ยนําใด้ได้อดทนซําใด้สู้ซําใด้เข้าใจก็มันซําใด้ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เฮ็ดให้เฮาดีขึ้นเฮ็ดให้เฮาเจริญขึ้นเฮ็ดให้เฮาพัฒนาขึ้นเฮาต้องได้บังคับเจ้าของนี่เฮ็ดในสิ่งที่จะเลื่อนขึ้นได้ทันบ่แม่นว่าสมัครไปแล้วเพราะว่าดีจะดอกสิรวยแล้วมันสิรวยมากมันสิได้มันบ,บ ram, ่มี been, water, chickens, ได้ทั inside, น มันบมมีเนาะมันต้องได้เฮ็ดมันต้องได้ทำมันต้องบังคับเจ้าของแล้วเออญาตินะคอยจะไปหาลูกคา้คยยาเน,น,นี่ยคอยญาตินัเนนี่ยคอยอายมันต้องบังคับเจา้าของบ่ให้มีความหยานแล้วบ่มีความอายมันต้องคาถาทองเหลดใจกานาด่านงานหลุ่งเรื่องสามขอนี่ใจกานาด่านงานหุ่งเลือกเออใจให้กานาให้ด่านงานหลุ่งเลือกสามขอนี่เป็นคาถาที่เราต้องเฮ็ดต้องทำต้องบังคับเจา้าของทุกท่านเนาะ เออต้องบัคับเจ้าของทุกอย่างที่จะได้ของดีมากต้องบัคับเจ้าของคือเขาไปจะบอกเมื่อกี้เนี่ยอยากให้มีซิกแฟ็คในหนาทองก็ต้องบัคับเจ้าของไปออกกําลังกายอยากให้มีกล้ามแขนก็นต้องบัคับเจ้าของไปยกน้ำหนักอ่ะอยากมีความงามอยากขาวท่านคือว่าท่านที่ขาวใช่มบ่ความหนึ่งเขาจะอยากขาวอยากงามหนึ่งจะต้องบังคับเจ้าของหายใจเงิ่ให้ผลิตภัณฑ์่ายใจเงิ่นให้โรสันผิวขาว่ายใจเงื่นให้อาหารเสริมแล้ว voilà, ท่านพ่ออีก จะต้องใจเงินใหเสืออบผิวอีกใส่ห่อนกับทนลำบากทนควมห่อนทนควมเอาเพื่อจะได้ผิวขาวนะห็นบอกสิ่งแรกก็ตามที่ดีขึ้นมันบ่มียังอยู่สิกระเดื่มมันต้องบังคับจะาของห้เห็ดในสิ่งที่ควรเห็ดถ้าเขาบอกบังคับจะโค้งในทานบ่มีทางประสบความสำเร็จมันบ่มีมากง่ายเลยท่านมันบ่ด้มากง่ายๆมันมันต้องเห็ดมันต้องทําแล้วมันต้องบังคับตัวเองนะท่านนาะเหมือนในธุรกิจืันนี้เหมือนกันหละโอ้ขอยักรายเด้ยร์อยากสาเร็จเด้แต่ในควบหมู่บ่มี บ่มีวิชาบ่มีความู้บร่มีบรรม่มีแบบทักษะนะบ่มีทักษะที่จะส้างมันเป็นเงินได้มันก็ไ่ได้เป็นเงินในทานฉะนั้นเฮ็จันด๋มันสิมีความู้เฮ็จันด๋มันสิมีทักษะความู้คนเท่าเนี่ยเ้าเฮยอยาเท่าเฮยอยกได้อยากมีอยากก็มันจะเแท้ๆคคู่อาจารย์เนี่ยมันสิมาเองเป็นอย่างพอเฮ้าสิตามหาตามหาตัวอย่างบ่โอถามนี่ป้าลุงเม่ไอ ตัวนี้มันคืออีหยังแล้่คอยจะได้เจอเฮตดจังไดแล้วกาสินค้าเนี่ยเป็นจังไดหลักกามันมีคะแนนจังไดแล้วกาหาลูกค้าจังไดคนเฮาเนี่ยเมื่อมีความอยากเขาจะตั้งคำถามเมื่อตั้งคำถามแล้วมมนจักชิมีคำตอบเลยแต่ละหลายคนนี่เวลาเขาบอกไปก็ดักเล็้วหูเล็้วแต่ว่าม่มีพลหักดิเพราะว่ามัน่มีการกระทำมันมีแต่ว่าขั้นข่อยว่าขั้นข่อยคิถามหลายอย่างเขาหูจังบ่กข่อยงูให้จำเลยว่ายิ่งเข้าปูถามยิ่งเป็นคุณงูพอคนที่จะเศร้างูเมื่อเฮาตั้งคำถาม เพราะว่าเขาบูฮูยังเขาตั้งคำถามดิถาบูฮูยังตั้งคำถามบูฮูยังตั้งคำถามและคำตอบมันจะมาคู่บาอาจารย์มาเองนั่นแหละคือสาเหตุของความสำเร็จคือเขาต้องถามเป็นเห็นบอกคณะอ่ย่านว่างฟ้องเขาจักกันนะจักกันนะแต่ว่าถามว่าพฤติกรรมมันบอกผลลัพธ์มันบ่มีก็ะือว่าบ่ได้มีอย่างเลยท่านบไม่ได้มีอย่างะน้ดสิ่งเขาต้องทำตัวนี้ก,นก็คือเขาต้องเฮี้ยนหูและเขาใจคำว่าเฮี้ยนหูนี่เฮี้ยนหูก็เฮี้ยนหูชื่อๆก็อมี เทียนหูแล้วมันต้องเข่าใจเข่าใจแล้วมันต้องได้เข่าถึงเข่าถึงคือเขาลงลงเห็ดตำข้อหมูเที่ยนมาไปเห็ดไปทำตามข้อข้อหมูเที่ยนมาเข่าถึงแล้วลึกซึ้งหลังจากเขาเข่าถึงเขาศีลึกซึ้งยี่หรอโอ้มันเป็นยีงสี่หนอโอ้มันขายบ่ได้หนอนจังสี่โอ้มันขายบ่อไหนหนอนจังสี่โอ้มันบอกจังสี่มันผิดตัวนี้บอกยี่สี่ตัวนี้บอกจังสี่เป็นเงินตัวนี้บอกจังสี่เป็นทองตัวนี้บอกจังสี่บ่เป็นเงินบอกยี่สี่บ่เป็นทองเข้าเบาๆเข้ากันเจ้าเที่ยนหู พอลึกซึ้งแล้ยห่อสิบรรลุพอบรรลุแล้วเนี่ยมเพชรยังนี่สว่างวัตถุธาตุเนี่ยมเพชรยังเนี่ยมปื๊บกไกจักแล้วว่าการตลาดมันจะไปที่ไหนเนี่ยมเหชรคนผู้นี้ปื๊บกไกจักแล้วว่าสิลอดจักมือเนี่ยมปื๊บกับหูแล้วว่าสิไปได้เสกไก่สำหรับคือนแบบเมื่อห่าบรรลุแล้วห่าทิดสว่างเมื่อห่อกาวสิบบ่ท่อเพราอห่าบ่ได้ขาดวังน้ำไผ่เนาะข้าท่อแสดงว่าห่าขาดวังน้ำข้นถ้าห่าขาดวังกับผู้ใดเห่อก่ไมีโอกาสทถอกับผู้นั้นเพราะว่าขนาดข้องคว่ทถอมันจะเท่ากับขนาดของห่าขาดวังกบผู้อื่น ยิงเข้าขาดบางรายเท่าดเขาเห็นมีโอกาสถอดรายเท่านั้นฉะนั้นวิธีเดียวที่จะบดถอก็คือเข้าต่องขาดบางกับตัวเองทุกท่าน